ถามสุดท้ายนะครับใน part ที่เป็น part เทคโนโลยีนะครับก็คือว่าเอ่อเราจะปลูกฝัง learning agility นะครับหรือว่า learning mindset นะครับในการเรียนรู้เทคโนโลยีให้คนในองค์กรได้ยังไงครับสมมติว่าเราเป็นหัวหน้าทีมเราเป็นผู้จัดการหัวหน้างานมือใหม่นะครับแต่ทีมเราเนี่ยอาจจะอย่างที่พี่ชูบอกคนบางทีคนอายุมากก็เรียนรู้เทคโนโลยีได้ไวแต่กลายเป็นคนอายุน้อยเนี่ยแหละครับที่ไม่เรียนรู้เทคโนโลยีในการทำงานแต่เราเป็นหัวหน้าทีมของน้องๆกลุ่มนั้นนะครับเราจะปลูกฝังคนในทีมเนี่ยให้รักการเรียนรู้โดยเฉพาะการเรียนรู้เทคโนโลยีในองค์กรได้อย่างไรบ้างครับ
พี่เชื่อว่ามันเป็นเรื่องของการสร้างความคาดหวังนะคะ เรื่องของ expectation นะคะ คือเราคงไม่ได้บอกว่ามันเป็นตัวเลือกให้คุณเลือกที่จะไม่ทำ แต่น่าจะเป็นหนึ่งใน expected behavior นะคะที่ที่เราควรจะมีกับ พนักงานในโลกยุคใหม่นะคะ ไม่งั้นก็คงไม่บอกว่าต้องมี digital literacy ต่างๆนะคะ ซึ่งเราคงไม่ได้บอกว่าคนที่ไม่ได้จบสายเทคโนโลยีมาจะต้องมีความเชี่ยวชาญในถึงกับการเป็นการเขียนโปรแกรมหรืออะไรไม่ใช่ แต่ว่าพี่ว่ามันน่าจะเป็นเรื่องของการที่คุณมี คุณมี learner mindset นะคะ คุณมี adoption mindset คุณ คุณพร้อมที่จะปรับเปลี่ยนหรือพร้อมที่จะมี improvement mind ในการที่จะเปลี่ยนวิธีการทำงานโดยมองเห็นถึง outcome ที่ดีขึ้นในการทำงานของคุณ นะคะ โดยที่ถ้าคุณจะทำงานเหมือนเดิมนะคะ มันไม่มี same input ที่ได้ different outcome ไม่มีทฤษฎีไหนในโลกนี้ก็ไม่มี นะคะ เพราะฉะนั้นถ้าคุณต้องการ different outcome สิ่งที่จะต้องเข้าไปมันจะต้องเปลี่ยนเป็น different input เช่นเดียวกัน ดังนั้นเนี่ยอย่างที่บอกอะ resource อาจจะเท่าเดิม แต่ความคาดหวังที่เพิ่มเติมกลับมาเนี่ย คุณจะทำยังไงให้มันสามารถที่จะสเกลได้พี่ว่าเทคโนโลยีมันจะเข้ามาช่วยเราในเชิงของการทำ process ให้ดีขึ้น ลดขั้นตอน หรือว่าลดงานที่ไม่จำเป็นที่จะต้องใช้ใช้กำลังคนนะคะ แล้วขณะเดียวกันมันก็เพิ่มสเกลได้ ดังนั้นเนี่ยเราเราเราต้องมองว่ามันเป็นความคาดหวังนะคะขององค์กร แล้วมันก็เป็นการสร้างเสริมโปรไฟล์ของเราให้มี competency ที่โลกยุคใหม่ต้องการด้วย
ครับโอ้เยี่ยมเลยครับพี่วสันต์ล่ะครับมีอะไรเสริมไหมครับ
จริงๆพี่ชุบพูดได้ดีนะเออผมกำลังพยายามคิดว่าเอ๊ะถ้าจะเสริมเสริมอะไรอันนี้ดีกว่าถ้าเราเป็นหัวหน้าหัวหน้าหัวหน้าคนนะแล้วเราอยากจะสร้างทีมเราให้มี mindset ในเรื่องของการเรียนรู้นะครับแล้วก็เรียนรู้ตลอดเวลาเนี่ยผมว่า ลองหัวหน้าลองฝึก balance สร้างสมดุลระหว่างการบอกกับการถามนะครับ เอ่อถ้าถ้าเราฝึกถามอยู่เรื่อยๆถามบ่อยๆแล้วให้ลูกน้องเราคิดนะครับ ผมเชื่อว่าเขาเขาจะถูกเราฝึกให้เขาได้ต้องคิดต้องเรียนรู้ต้องไปหาคำตอบนะครับแล้วเราทุกครั้งที่เราได้คำตอบจากลูกน้องพยายามขอ สองสาม คำตอบ สองสาม ตัวเลือกเสมอนะครับเพื่อเพื่อเปรียบเทียบเพราะฉะนั้นเนี่ยก็แนะนำเทคนิคง่ายๆคือว่า ฝึกในการตั้งคำถามนะครับอย่าบอกโจทย์อยู่ตลอดหรือบอกคำตอบตลอดเวลานะครับให้ถามเพื่อให้ลูกน้องไปหาคำตอบแล้วคำตอบที่มาควรจะมี สองสาม ทางเลือกถ้าเราทำอย่างนี้เรื่อยๆครับลูกน้องเราจะถูกฝึกให้ให้เกิดการเรียนรู้ของเขาเองเพื่อมาคุยงานกับเรานะครับผมว่าอันนี้ก็จะเป็นเทคนิคง่ายๆในการสร้างให้คนต้องเรียนรู้ครับต้องเรียนรู้
โอ้เยี่ยมเลยครับนะตั้งคำถามบ่อยๆบางทีหัวหน้างานบอกใจร้อนบกใจดีเราบอกไปเลยละกันงานจะได้เสร็จไวๆนะครับเนาะ
เออ ไม่ได้ไม่ได้
ก็เหมือนกับตกตกปลาให้คนกินนะครับก็อาจจะอิ่มท้องไวแต่ว่าได้งานได้ผลลัพธ์แต่ว่าสุดท้ายน้องอาจจะไม่ได้ รักการเรียนรู้นะครับหรือเก่งขึ้นช้านะครับเนาะก็ฝึกถามบ่อยๆนะครับนะ
อืม